อัสสลามุอะลัยกุมครับทุกคนเย็นนี้นะครับผมพาทุกคนมาชิมอาหารนะครับเป็นร้านเดิมที่ผมเคยมานะครับตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าแยกอ่าแยกมาบเอื้องที่จะขี่เข้าไปหามตสประตูหนึ่งนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรานารีนะครับร้านคือร้านครัวต้นอ้อนะครับที่ผมเคยมามามาชิมแล้วแต่วันเนี้ย มาอัปเดตอ่าเขาเรียกว่าเมนูใหม่นะครับทางร้านเขาการันตีเรื่องของ อ่าเขาเรียกว่าเมนูใหม่ของร้านนะครับร้านครัวต้นอ้อนะครับเปิด บริการนะครับจันทร์อังคารพุธนะครับตั้งแต่สามโมงเย็นถึงสองทุ่มนะครับแล้วก็พฤหัสศุกร์สามโมงเย็นถึงหกโมงเย็นนะครับ ส่วนเสาร์อาทิตย์วันหยุดก็ตั้งแต่แต่เช้าเลยหกโมงเช้าก็ถึง ถึงสองทุ่มเดี๋ยวไปดูกันก่อนว่าข้างในวันนี้ทางร้านเขามีเมนูอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปคุยกับบังยาซีนก่อนดีกว่า อัสสลามุอะลัยกุมครับบัง
ว่าอะไรกุมุสลามครับ
ได้ข่าวว่าที่ร้านต้นคนต้นอ้อนะครับมีเมนูอะไรมาอัปเดตใหม่ครับตอนนี้
อันนี้เป็น แยกจากโคต้นอ้อมาเป็นฮาลาลโคราช
อ๋อฮาลาลฮาลาลโคราช
ครับ
ครับผม
ก็จะเป็นเมนูสำหรับครอบครัว ก็จะเป็นชุดแบบปิ้งย่างปลาเผา เนื้อติดมันคั่วพริกเกลืออะไรเนี่ยเป็นเมนูครอบครัวไม่ใช่อาหารตามสั่ง
อ๋ออ๋อ ก็ที่เพิ่มเติมมาก็คือเป็นปลาเผาใช่ไหมครับ
ปลาเผาน้ำตกเนื้อย่างอะไรพวกเนี้ย
อ่ามีน้ำตกเนื้อย่างนะครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยว
แล้วก็มีข้าวหมก มีแกงมัสมั่นมีอะไรประเภทที่เป็นตำนานของมุสลิมอ่ะ
เป็นเป็นร้านเดิมที่ที่เราเคยขายอยู่แล้วแต่เพิ่มเติมมา
อ่าใช่แต่แยกแยกมาเป็นฮาลาลโคราชมันจะชัดเจนหน่อย
อ่าโอเคครับ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปดูไปดูอาหารกันดีกว่าว่าวันนี้บังเขามีอะไรบ้างนะครับ
ครับ
มีอะไรนะครับบังยาซีน
อันนี้ปลานิลเผาปลานิลเผา
อ่าครับผมแล้วก็
อันนี้เนื้อติดมันคั่วพริกเกลือ
เนื้อติดมันนะครับ
อันนี้น้ำตก
มีน้ำตกด้วย
อันนี้เนื้อย่าง
อ่ามีเนื้อย่างด้วยนะครับ
อันนี้ต้มแซ่บ
อืมมี
อ่า
นี่คือเมนูเสริมทั้งหมดเลยใช่ไหมครับที่ว่าอัปเดตเมนูใหม่ใช่ไหมครับ
ครับ ครับอันนี้เมนูสำหรับครอบครัวครับมีต้มแซ่บแล้วก็มีต้มแซ่บแซ่บด้วย
อ่า ต้มมีโหมีต้มแซ่บๆด้วยใครอยากอ่าอยากชิมนะครับต้มแซ่บๆนะที่ร้านของอ่าฮาลาลโคราชนะครับแวะมากินได้ที่ที่ร้านนี้เลยนะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวผมปักหมุดให้อินชาอัลลอฮ์
คือครัวต้นอ้อเวลาคนจะหาฮาลาลมันกว่าจะเจอชื่อมันช้าเพราะเพราะ ไปฮาลาล